สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบภูมิภาคนะคะ รายการที่จะหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันไปในแต่ละภูมิภาคสำหรับวันนี้ดิฉันศิรินาถธนชัย จากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จังหวัดพิษณุโลกรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะสำหรับวันนี้ในรายการรอบภูมิภาคของเราดิฉันจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวเร่งด่วนนะคะ ที่ทางรัฐบาลกำลังให้ความสำคัญจนกำหนดเป็นวาระแห่งชาติ นั่นก็คือการป้องกันและปราบปรามการบุกรุกทำลายทรัพยากรธรรมชาตินั่นเองนะคะ วันนี้พาคุณผู้ชมมากันที่ภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์กันค่ะ เพื่อพาคุณผู้ชมนั้นนะคะ มาทราบเกี่ยวกับแผนการดำเนินการ เพราะว่าในช่วงก่อนที่ผ่านมาค่ะ อย่างที่เราได้ทราบกันดีว่าเป็นกระแสในสังคมนะคะ ว่าพื้นที่ณบริเวณนี้ที่ฉันยืนอยู่นะคะ ถูกการบุกรุก ในหลาย ๆ ที่เรื่องราวตรงจุดนี้จะเป็นอย่างไร มีหน่วยงานที่เข้ามาดูแล แล้วก็ขับเคลื่อนแก้ไขอยู่ในพื้นที่อย่างแท้จริงค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามได้กับรายการรอบภูมิภาคค่ะ สิ่งที่คุณผู้ชมได้รับชมจบไปเมื่อสักครู่นะคะ เป็นปัญหาที่ถูกกำหนดเป็นวาระแห่งชาติ ในการป้องกันและปราบปรามการบุกรุกทรัพยากรธรรมชาตินั่นเองนะคะ และวันนี้ในรายการของเราค่ะ เราได้เกียรติจากผู้ร่วมรายการนะคะ เพื่อที่จะมาพูดคุยและให้ความรู้กับคุณผู้ชมโดยตรง วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณมานพสายอุ่นใจ ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สี่สาขาพิษณุโลก สวัสดีค่ะผู้อำนวยการ
ครับครับครับสวัสดีครับครับคุณอ้อมครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะต้องให้ผู้อำนวยการค่ะช่วยพูดแนะนำหน่วยงานเนี่ยเพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจในเบื้องต้นให้คุณผู้ชมได้ทราบถึงบทบาทภาระหน้าที่ด้วยนะคะว่าสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สี่สาขาพิษณุโลกมีบทบาทภาระหน้าที่อย่างไรบ้างคะ
ครับสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สี่สาขาพิษณุโลกครับเป็นหน่วยงานหนึ่งของสังกัดกรมป่าไม้ที่อยู่ในพื้นที่ ภาคเหนือตอนล่างรับผิดชอบพื้นที่สองจังหวัดคือจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ มีกฎหมายที่ในที่ต้องรับผิดชอบมีพรบป่าสงวนแห่งชาติพรบป่าไม้สองสี่แปดสี่พรบสวนป่าพรบเลื่อยโซ่ยนต์นะครับหกฉบับครับ คือพื้นที่ที่เรา ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับหมายถึงว่าเป็นจุดหนึ่งของ
ค่ะ
จังหวัดเพชรบูรณ์เรียกว่าภูทับเบิกครับ ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้นะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า นะ
ปัจจุบันนี้เรียกได้ว่ามีวาระแห่งชาตินะคะเดี๋ยวเกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามการบุกรุกทรัพยากรธรรมชาติ ตรงจุดนี้นะคะ ทางหน่วยงานเข้ามาขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ครับหลังจากที่มีการเสนอข่าวไปเมื่อประมาณสักเดือนที่ผ่านมานะครับทางหน่วยงานของกรมป่าไม้ทางท่านอธิบดีกรมป่าไม้ก็ได้เร่งรัดให้เจ้าที่นะครับว่าลงมาพื้นที่ช่วยกัน มาช่วยกันดำเนินการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ในการปกป้องรักษาป่าเพราะตรงนี้เป็นต้นน้ำนะต้นน้ำป่าสักครับ
ค่ะ
เป็นที่สูงเป็นพื้นที่รุ่มน้ำชั้น หนึ่ง เอ นะครับไม่สามารถออกเอกสารสิทธิ์ได้ครับลงให้เจ้าที่หลายฝ่ายเข้ามาหน่วยงาน จนทั้งครั้งสุดท้ายนะครับทางหน่วยงานของของหน่วยงานของสำนักการทรัพยากรไม้ที่สี่สกายโลกได้กลับมาร่วมประชุมกับท่านอธิบดีและก็หน่วยงานของอื่นที่ทางกระทรวงนะครับก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการการออกคำสั่งโดยกระทรวงพม.พัฒนาความสงบนะได้ จะออกคำสั่งว่ามีหน่วยงานไหนบ้างที่ต้องมาร่วมด้วยช่วยกันตรวจสอบดำเนินการเพื่อให้เป็น ในทางเดียวกันนะครับ
ค่ะ ถ้าถามถึงว่าสิ่งที่เราเจอณปัจจุบันณพื้นที่ที่เราสองคนยืนอยู่ขณะนี้นะคะ นั่นก็คือที่ภูทับเบิกนะคะ
ครับ
สิ่งที่ไม่เข้าใจไม่ตรงกันณจุดนี้นี่คืออะไรคะท่าน
เอ่อคือตั้งแต่ที่มีมติครม.ปี สองห้าศูนย์เก้า มานะครับทาง คณะรัฐมนตรีได้เป็นมติเห็นชอบให้การพื้นที่ตรงนี้นะฮะพื้นที่ป่า
ค่ะ
หมายเลข ยี่สิบสอง นี้ให้กรมประชาสงเคราะห์นะนำไปจัดสรรหรือว่าตั้งนิคมชาวเขาให้กับ ชาวไทยภูเขานะครับ ตั้งแต่นั้นมานะครับนั่นก็เหตุการณ์ก็คือมีการใช้ประโยชน์แล้วก็ ดูแลโดยประชาสงเคราะห์นำมาเรื่อยๆนะในงานป่าไม้ก็ไม่ได้ ลงมารับผิดชอบโดยตรงนะคาดว่าพม.คงจะกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆให้อยู่ในกรอบกติกานั้นนะครับแต่หลังนั้นมานะฮะก็
ค่ะ
มีการ จับกลุ่มตัวที่รีสอร์ทตั้งแต่ปี ห้าสี่ห้า มานะครับว่ารีสอร์ทบางรีสอร์ทนะฮะก็ถูกดำเนินคดีไปรีสอร์ทแรกน่าจะเป็นโรงเตี๊ยมนะฮะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นมาสัก ปี ห้าห้า ประมาณสัก ต้นปี ปี ก็มีการฟ้องร้องกันขึ้น
ค่ะ
ระหว่าง ชาวไทยภูเขาและกับหน่วยงานของรัฐ เกี่ยวกับเรื่องอำนาจหน้าที่นะฮะ
ค่ะ
คือทางชาวไทยภูเขา ได้ไปฟ้องทางศาลปกครองมาเป็นโลกว่าอำนาจหน้าที่ในการที่ จะสั่งให้คนกระทำผิดออกจากพื้นที่นั้น ไม่ใช่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมประชาสงเคราะห์
อืม
ซึ่งก็เป็นความจริงนะเมื่อศาลตัดสินมาว่าในเมื่อทางกรมประชาสงเคราะห์ไม่มีพระราชกฤษฎีกาครับ ตั้งนิคมชาวเขาขึ้นมารองรับพื้นที่ตรงนี้ยังกลับยังอยู่ในความรับผิดชอบของกรมป่าไม้ตั้งแต่นั้นต้นมาซึ่งก็และเวลาก็ประมาณตั้งแต่ศูนย์เก้านะเกือบห้าสิบปีแล้ว
อืมค่ะ
เรามารู้กระจ่างเมื่อปีห้าแปด ปีห้าแปดเมื่อทักเดือนก่อนๆนี่เองครับที่รู้ก็คือเกิดเหตุการณ์ที่กระแสข่าวขึ้นมา
ค่ะ
fever ขึ้นมาคือทับเบิกนี่ก่อนนะฮะขึ้นมาทางผู้บัญชาและก็ทางหน่วยงานหลายหน่วยงานก็เข้ามาพื้นที่ผมก็เลยมาศึกษาว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเกิดวิกฤตนี้ขึ้นมา
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ไปสอบถามชาวเขาที่เคยฟ้องเจ้าที่ของรัฐนั่นแหละเพิ่งรู้อ๋อครับ เป็นเหตุการณ์จริงอย่างที่ทางชาวเขาได้พูดว่ามีการฟ้องร้องกัน
อืม
สุดท้ายอำนาจหน้าที่ตรงนี้ยังอยู่ความรับผิดชอบของกรมไม้ซึ่งเราก็เพิ่งรู้นะครับจึงได้เร่งรัดกันมาหน่วยงานร่วมด้วยช่วยกันหลายหน่วยงานนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ในยุคสมัยก่อนนะคะ ท่านผู้อำนวยการเคยดำรงตำแหน่งเป็นชุดในการที่จะควบคุมจับกุม สมัยก่อนจริงๆนี่เขาทำกันยังไงคะท่านที่เราถือปฏิบัติกันมาในยุคก่อนๆ
ครับยุคก่อนๆก่อนที่จะ ทราบ
ค่ะ
ก่อนที่จะทราบว่าพื้นที่ตรงนี้อยู่ในความรับผิดชอบของป่าไม้นั้นเราจะเข้าในพื้นที่ที่มาตรวจยึดดำเนินคดีในพื้นที่ของภูทับเบิกนี้เราต้องอาศัยว่าให้ทาง ประชาสงเคราะห์นะฮะเป็นคนชี้เป้าแล้วก็ แจ้งแจ้งว่า พื้นที่ตรงนี้เราไม่ได้ กำหนดให้ในรีสอร์ทนี้เข้ามาดำเนินการเราถึงจะร่วมตรวจยึดด้วยกันโดยทาง หน่วยงานของกรมประชาสงเคราะห์นั้นจะเป็นผู้กล่าวโทษแล้วก็หน่วยงานของป่าไม้นี่เป็นพยานตามลำดับมาจนถึงปีห้าเจ็ดนะฮะวันที่สี่
ค่ะ
สี่ถึงห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเราก็ยังไม่ทราบว่าเหตุการณ์ตรงที่ศาลปกครองได้พิพากษามาแล้วครับก็ยังเข้าใจเหมือนเหมือนเหมือนเดิมอยู่จนกระทั่งเมื่อปีเดือนที่แล้วมาเนี่ยเพิ่งรู้เข้าใจชัดแจ้งจริงว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองครับ
อืม ค่ะ แล้วณปัจจุบันเราทราบข้อบทกฎหมายที่ชัดเจนแล้วนะคะในการลงพื้นที่แต่ละครั้งเนี่ยเราต้องสนธิกำลังบูรณาการร่วมกับหน่วยงานไหนบ้างนอกจากกรมป่าไม้คะท่าน
ครับ อันดับแรกก็คือกรมประชาสงเคราะห์หรือว่าพมนะฮะ
ค่ะ
ครับเป็นหน่วยงานหลักเพราะว่า ท่านหน่วยงานนี้ได้อยู่ในพื้นที่ตั้งแต่ปีศูนย์เก้ามาแล้วนะครับท่านต้องรู้ข้อมูลว่า ราษฎรที่อาศัยอยู่ทำกินในพื้นที่ภูทับเบิกนั้น มีกี่คนกี่ครอบครัวและใครอยู่ในกฎกติกานั้นท่านได้มี ก็เรียกว่ามีข้อมูลพื้นฐานที่จะนำมาปฏิบัติร่วมกันกับหน่วยงานอื่นครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นชุดปฏิบัติการนะคะ แล้วในตัวของข้อมูลรายละเอียดที่เราลงพื้นที่ไป แล้วเราจะทราบได้ยังไงคะท่านว่า ณ ตรงจุดเนี้ยพื้นที่เนี้ยผิดหรือว่าถูก
ครับพอดีเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ
ค่ะ
ทางกรมประชาสงเคราะห์ได้มีงบประมาณส่วนหนึ่งที่ให้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับได้ออกคำสั่งให้ทางพม.กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือทางหน่วยงานของผมเองครับสำนักจัดการกฎหมายที่สี่สาขาพิษณุโลกนะครับ ให้เจ้าที่นะมารังวัดขึ้นรูปแปลง ชาวเขาแต่ละแปลงที่อยู่ในพื้นที่ภูทับเบิกนี้ครับได้ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบแปด แปลง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ครอบครัว
ค่ะ
ครับแต่ก็ยังทำไม่ไม่สำเร็จดีเพราะมีบาง ชาวเขาบางคนเขาคิดว่าที่ทางหน่วยงานของกรมประชาสงเคราะห์และหน่วยงานป่าไม้นั้นมาตรวจสอบพื้นที่นั้น จะยึดพื้นที่คืนแต่จริงไม่ใช่ฮะเราต้องการทราบว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่ที่ว่ามีในกอในขอลงไป
อืม
อยู่ตรงนั้นนะอยู่ตรงไหนบ้างครับ
ค่ะ อืมนะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้สร้างความเข้าใจในเบื้องเบื้องต้นนะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวในช่วงต่อไปของรายการค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปลงพื้นที่กันต่อนะคะไปดูถึงแนวทางตลอดจนผลงานที่ได้ดำเนินการไปแล้วนะคะเกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามการบุกรุกทรัพยากรธรรมชาตินั่นเองค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราลงพื้นที่ไปกันต่อเลยค่ะ
อืม ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับทาง เราก็ได้จัดตั้งก็เรียกศูนย์แก้ไขปัญหาพื้นที่ภูทับเบิก ซึ่งมีสำนักงานอยู่ที่ในหมู่บ้านนะครับ ซึ่งจะมีหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องมาเป็นคณะทำงาน โดยท่านผู้อำนวยการสำนัก จัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สี่สาขาพิษณุโลกนี่ก็เป็นคณะทำงานหรือผู้แทน ตัวผมเองก็ส่วนใหญ่ก็ต้องมาแทนท่าน เพราะว่าผมอยู่ในพื้นที่นะครับ จะมามา อยู่ที่ศูนย์แก้ไขปัญหา ซึ่งก็จะ ดำเนินการร่วมกันครับ แต่ในเบื้องต้นขณะนี้ คือทางฝ่ายป่าไม้ก็จะรับข้อมูลต่อมาจากกรมพัฒนาสังคมครับเพื่อที่จะมา หลังจากที่ได้คัดกรองแล้วนะครับ ก็ตามรถแบบนี้ เดือนแรกสำรวจข้อมูล สาม มีสามแปดแปดนะครับท่านท่านเคยเห็นนะครับสามแปดแปดนะครับคือข้อมูลสามแปดแปดแล้วก็ ถึงแปดเดือนสุดท้ายเนี่ยจะสำรวจทั้ง สี่หมื่นเจ็ดพัน ไร่เนี่ยให้ครบถ้วนนะครับ ซึ่ง กรมป่าไม้ก็จะร่วมกับกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับ
ค่ะแล้วจากการที่เรา หลังจากที่ได้มีการประชุมจากคอรอมอกันไปแล้วนะคะ ทางด้านของท่านอธิบดีกรมป่าไม้ก็ไม่นิ่งนอนใจค่ะ ลงพื้นที่เพื่อที่จะสนธิกำลังนะคะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาแก้ไขพื้นที่อย่างเร่งด่วนเหมือนที่คุณผู้ชมได้รับฟังจบไปเมื่อสักครู่นะคะ จากท่านป่าไม้จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะ และในช่วงเวลานี้นะคะ ท่านผู้อำนวยการค่ะต้องพูดว่าทางหน่วยงานเนี่ยทางกรมป่าไม้เนี่ยกำลังขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ในการทวงคืนผืนป่าจะพูดแบบนี้เลยได้ไหมคะหัวหน้า
ก็ก็ได้ครับก็คือการการยึดพื้นที่กลับคืนมาเป็นของรัฐนั้นก็คืออยู่ในนโยบายของรัฐที่เป็นวาระแห่งชาติไปแล้วคือการทวงคืนพื้นป่าแต่ไม่ใช่ว่าทางหน่วยงานกรมป่าไม้เพิ่งจะทวงคืนนะครับไม่ใช่นะครับเราทวงคืนพื้นที่ทับเบิกนี่มาตั้งแต่ปีห้าสี่แล้ว
ค่ะ
ครับแต่ยังไม่สมัยนั้นยังไม่เป็นวาระแห่งชาติเพิ่งเป็นวาระแห่งชาติสมัยที่ทางท่านนายกประยุทธ์มากำหนดเมื่อที่เข้ามาลงตำแหน่งนี้นี่ครับครับ
ค่ะ แล้วนับตั้งแต่ห้วงเวลานี้ไปในการดำเนินการนะคะ จับกุมไปแล้วอะไรยังไงผลการดำเนินงานเป็นยังไงบ้างคะผอ.คะ
ครับพื้นที่ด้านหลังที่ท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะครับนะรีสอร์ทที่เรียงรายตามตามถนนนี่นะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่จุดยืนชมวิวลงไปไปถึงด้านล่างตรงตีนเขานี้ประมาณยี่สิบกว่ารีสอร์ทที่ทางกรมป่าไม้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ทั้งกรมประชาสงเคราะห์ด้วยครับร่วมกันตรวจยึดรีสอร์ทต่างๆนะครับตั้งแต่ปีห้าสี่มาแล้วนะครับ ตอนนี้หลังจากยึดไปแล้วนั้น บางคนว่าเอ๊ะทำไมยึดไปแล้วดำเนินคดีแล้วทำไมในเมื่อศาลสั่งแล้วก็ยังไม่ยอมออกยังอยู่อีกเหมือนเดิม
เขายังอยู่ใช่ใช่
นี่นะเป็นความที่เอ่อเรียกว่าประชาชนส่วนใหญ่มองเห็นว่ารีสอร์ทยังไม่ขยับไปเลยคุณจับยังไงทำไม
อืม ใช่
ผลของกฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์เฉลอ
บางคนอาจจะนึกว่ากรมป่าไม้จับแล้วเหรอ
นะ
ยังมีคนคิดเป็นอย่างนี้ด้วยซ้ำ
อ่า อ่าใช่นั่นเนี่ยอ่าคือผมก็ต้องจะอธิบายให้ฟังว่านะพื้นที่ตรงนี้นะครับอ่ามันไม่ใช่ป่าสงวนนะครับเป็นป่าสองสี่แปดสี่ตามพรบป่าไม้การบังคับคดีต่างๆนั้นแตกต่างกับพื้นที่ป่าสงวนครับไม่ว่าเรื่องการยึดการสั่งให้ออกหรือถอนต่างๆไม่เหมือนกันเลยครับไม่เหมือนกันครับถ้าป่าสงวนนะครับป่าสงวนนะสามารถว่าจับวันนี้นะพรุ่งนี้
ค่ะ
สั่งแล้วเดี๋ยวนี้สั่งเลยสั่งให้ในกรณีขอที่ขณะเห็นนะให้ออกเลยด้วยวาจาก็ได้หนังสือก็ได้นะครับ
ค่ะ
แต่ตรงนี้ป่าต้องสี่แปดสี่นั้นการดำเนินการนะต้องอาศัยคำพิพากษาของศาลนะพิพากษาถึงที่สุดแล้ว นั้นหาก จำเลยและบริวารยังไม่ออกครับ มันก็มีขั้นตอน
อืม ค่ะ
มีขั้นตอนอยู่นะครับขั้นตอนของของของการดำเนินการในพื้นที่ป่าสองสี่แปดสี่คือต้องใช้ทนายแผ่นดินหรือท่านอัยการนี่แหละครับท่านอัยการครับยื่นเรื่องต่อศาล ในพื้นที่คือศาลที่ตัดสินแล้วนะฮะเพื่อให้สำนักงานบังคับคดีบังคับคดี ดำเนินการตามขั้นตอนของเขาปิดประกาศให้ จำเลยและบริวารออกนะครับถ้ายังไม่ออกอีกภายในกำหนด
ค่ะ
สำนักงานบังคับคดีก็ไป เชิญพนักงานสอบสวนหรือตำรวจนะครับนะไปควบคุม ผู้ที่ครอบครองในบริเวณที่ศาลตัดสินแล้วนะฮะ ไปคุมขัง
อืม อันนี้คือบทลงโทษ
คุมขัง ห้ามบทลงโทษนะคุมขังแล้วก็ เพื่อจะให้เขานะปฏิบัติตามคำสั่งศาลนี่นะเป็นขั้นตอนของ พื้นที่ป่าตามพรบไม้สองสี่แปดสี่นะครับนี่ขั้นตอนของมันจะเห็นได้ว่าตอนนี้ หน่วยงานของกรมป่าไม้โดยสำนักจัดการทรัพยากรไม้ที่สี่สาขาพิษณุโลกและท่านป่าไม้จังหวัดเพชรบูรณ์นะได้ดำเนินการตามขั้นตอนนี้ตอนนี้ได้ส่งเรื่อง การบังคับคดีให้ จำเลยและบริวารออก พื้นที่เนี่ยไปถึงชั้นอัยการ
ค่ะ
ครับต่อไปอัยการหล่มสักก็จะยื่นเรื่องไปถึงศาล ให้ศาลโดยสำนักงานบังคับคดีเนี่ยดำเนินการตามขั้นตอนของเขา ครับ
แล้วก็จะสั่งการมานะคะ
อ่าครับ ที่สั่งที่สั่งการที่ อนาคตนะครับสำนักงานบังคับคดีจะ ปิดประกาศให้ออกแต่ยังไม่รื้อถอนนะครับคนละประเด็นนะครับ
อ๋อ คือสั่งให้ย้ายกับรื้อถอนนี่คือคนละอย่างกัน
คนละอย่างกันนะครับสั่งให้จำเลยและบริวารออกนอกที่เกิดเหตุตรงนี้ไปก่อนออกไปก่อนครับ
อา
ส่วนการรื้อถอนนั้นต้องฟ้องแพ่งครับ หน่วยงานของกรมป่าไม้ครับต้องให้ มีตัวแทนกรมป่าไม้โดยกรมป่าไม้นะมอบอำนาจให้ตัวแทนผู้แทนกรมป่าไม้มามา โดยมีเงินก็เรียกว่าเงินวางศาลเป็นเป็นรายละคดีนะครับ ตอนนี้เราได้คุยกับทางอัยการหล่มสักแล้วว่า เงินที่จะมาวางศาลในการบังคับคดีนี้คดีละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทประมาณนะครับต่อละคดีเพื่อเพื่อจะดำเนินการขั้นตอนต่างๆนะครับ
ค่ะ
เป็นการฟ้องแพ่งนะครับฟ้องแพ่งเพื่อจะขับ ให้นายกนายขอเจ้าของบริวารเนี่ยหรือ สิ่งก่อสร้างออกนอกพื้นที่ตรงนี้
อืม
นะครับ
สองขั้นแล้วนะให้ออก
ให้ออก แล้วก็ ฟ้องแพ่งอีก
แล้วก็
นะไม่ใช่ไม่ใช่ง่ายๆอ่า
ถึงจะรื้อถอนได้ไม่ใช่ว่าย้ายออกแล้วต้องรื้อถอนภายในทันที
ครับใช่ใช่ ไม่ใช่ฮะ
รื้อถอนและไอ้
ต้องฟ้องแพ่งอีก
อื้อฮือ
นะครับนี่ขั้นตอนของมันอยู่แต่ไม่ใช่เหมือนป่าสงวนนะครับป่าสงวนนี่หลังจากจับแล้วนะ
ค่ะ
เราสามารถนี่ทางหน่วยงานป่าไม้นะสามารถยื่นเรื่องถึงพนักงานผู้รักษาป่าสงวนแห่งชาติหรือว่านายอำเภอท้องที่นะครับ
ค่ะ
ประกาศ ออกคำสั่งประกาศภายในสามสิบวันให้จำเลยและบริวารหรือผู้กระทำผิดเนี่ย รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างได้เลย นะทันทีเลย
ทันที ใช้คำว่าทันทีได้
รื้อถอน ภาย ภายในเวลาสามสิบวัน ถ้าสามสิบวันนี้สมมุติว่า จำเลยและบริวารอุทธรณ์เข้ามาอุทธรณ์
ค่ะ
อุทธรณ์มาแล้วก็มาพิจารณาว่า จะให้อุทธรณ์ไหมหรือยังไงพิจารณาดูว่าเขาผิดจริงหรือไม่เขามีหลักฐานอะไรมีโฉนดนสามมีอะไรมามาแสดงต่อเราไหมถ้าไม่มีเราก็บอกไม่รับอุทธรณ์หรือยังไงครับ
นะคะ
หลังจากนั้นนะฮะปิดประกาศ
ค่ะ
ถ้ามีตัวนะปิดประกาศ
อืม
ทางหนังสือพิมพ์ด้วยเสนอข่าวไปด้วยไม่มีตัวนะ
โอ้ ต้อง ต้องมีการประชาสัมพันธ์ให้ได้ทราบกันไปทางหนังสือพิมพ์ด้วย
อ่า ไม่ทราบกัน ว่าใครกันแน่ว่าคือคนที่บุกรุกถ้าไม่มีตัวนะแต่ถ้ามีตัวปั๊บมีหนังสือถึงเขาเลยถึงเขาได้
ค่ะ ยกตัวอย่างกรณีที่ไม่มีตัวบุคคลว่า ไม่ เอ๊ะ ฉันมาจับที่ตรงนี้ แล้วมันที่ของใครเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ฉันจับแล้ว
อ่าใช่เอออย่างเงี้ยอย่างจับรีสอร์ทนะปรากฏว่าขณะจับกลุ่มนะ
ค่ะ อา
ไม่มีใครไม่มีใครอยู่สมมติตรงนี้ป่าสงวนก่อนนะครับป่าสงวนนะอ่าอ่าไม่มีใครอยู่ปั๊บเนี่ยเราต้องการของขั้นตอนคือเสนอทั้งนายอำเภอในพื้นที่
อาใช่อืม ค่ะ อือฮึ
นะให้ลงนามออกคำสั่งลงนามเพื่อประกาศอ่าปิดประกาศในที่เกิดเหตุในที่ผู้ใหญ่บ้านกำนันในที่อ่าอำเภอที่อบตอ่าต่างๆอ่าที่สาธารณะ
ค่ะ ทุกที่สาธารณะ
อ่าแล้วก็ประกาศหนังสือพิมพ์ด้วย ครับ
ทุกทางจริง
ประกาศ ให้ก็รู้ว่าพื้นที่ตรงนี้นะเราจะดำเนินการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกออกไปนะหรือว่าถ้าคุณมีของคุณต้องรู้นะคุณต้องดำเนินการออกภายในกำหนดนะนี่ขั้นตอนเป็นอย่างนี้
ๆค่ะ ส่วนมากนี่มีเจ้าของมาแสดงตนว่าเป็น เป็น เป็นเจ้าของไหมคะ? <chuckles>
ส่วนที่เราจับไปส่วนมากป่าสงวนที่เป็นสวนยางอยู่พิษณุโลกนี้ก็มีมาแสดงตนบ้างตอนนี้ก็ประมาณ
จากที่เคยเจอ
เจ็ดแปด รายครับ เจ็ดแปด ราย
อืม
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ เวลาเข้าไปในพื้นที่ จากเมื่อก่อน สิบยี่สิบ ปี อย่างยกตัวอย่างเช่น พื้นที่ตรงนี้เมื่อก่อนคือเป็นป่า แต่ณปัจจุบันนี้ป่าหายไปละ โดนแผ้วถาง แล้วกลายเป็นสิ่งปลูกสร้าง หรือว่าเป็นสิ่งอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ประโยชน์สำหรับสาธารณะ เป็นประโยชน์สำหรับกลุ่มคน หรือว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ตรงจุดนี้เป็นยังไงบ้าง
เอ่อตรงนี้หมายถึงว่าธรรมดาของมนุษย์นะครับมือใครยาวสาวได้สาวเอาคือไม่ไม่เคารพกติกาของกฎหมายต่างๆฉะนั้นนะตรงนี้เราต้องมา ลงโทษซะบ้างดีกว่าเนาะ
อืมใช่
ลงโทษให้เป็นเป็นตัวอย่างมนุษย์คนไทยเราน่ะถ้าไม่เห็นโลงศพหลังตาอย่างที่ว่าแหละครับถ้าไม่ถูกลงโทษทุกทุกคนนะก็มองว่าเฉยๆอ่ะไอ้กอทำได้ไอ้ขอทำได้แล้วข้าทำไมทำไม่ได้ตรงนี้ไง
ใช่เขาคิดอย่างงี้
มันเลยมันเลยตัวพวกมากรากไป กลายเป็นติดนิสัยคนไทยถ้าเราคิดซะว่าตรงนี้ถ้าเราไม่กำหนดกฎเกณฑ์เคารพกฎหมายมาต้อง ป่าถูกทำลายไปเยอะ ฉะนั้นเพียงวอนให้ทุกคนนะเคารพกฎหมายไว้ก่อนนะครับเพราะกฎหมายเนี่ยทุกคนนะอยู่ภายใต้กฎหมายกันทุกคนแต่ว่าถ้าเรานะคิดว่าพวกมากลักไปเฮ้ยสมัยนี้ข้าข้าใหญ่นะข้ามีอำนาจ
อืม
ต่อไปล่ะครับลูกหลานล่ะจะอยู่ยังไงนะ
ไม่รู้จักป่าแล้วป่าเป็นยังไงพ่อ
ครับไม่ป่าละ
ต้องไปเปิดหนังสือดู
วาดรูปให้ลูกดูแล้วป่าเป็นอย่างนี้นะลูกนะ
ป่าเป็นอย่างงี้อา
สมัยก่อนนะสัตว์ก็เยอะนะแถวเพชรบูรณ์นะทุกวันนี้สัตว์บางตัวสัตว์สงวนนะหมดละต้องมาวาดรูปดู
ใช่ ใช่ดูรูปจากฝาผนัง
ในกระดาษแล้วว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้นะลูกนะอะไรเงี้ยนะ
ใช่ คือระบบนิเวศ
นี่เหมือนกันครับเหมือนกัน
มันถูกทำร้ายตลอดเลย
ใช่ฮะครับ
นะคะ แล้วทางด้านของกรมป่าไม้ก็ลงพื้นที่เพื่อที่จะช่วยเหลือดูแลนะคะ แล้วก็แผนในระยะยาวสำหรับกรมป่าไม้ที่จะขับเคลื่อนกันต่อไป เพราะว่าเราเนี่ยมีการทวงคืนผืนป่าแล้วนะคะ พื้นที่ต่างๆที่ทำไม่ถูกต้อง เราก็เข้าไปดำเนินการแล้ว แล้วในแผนระยะยาวล่ะคะ เราจะดูแลต่อไปยังไง
ระยะยาวคือตอนนี้มันคือ พื้นที่ตรงนี้นะครับในในเมื่อทราบว่าอยู่ในความรับผิดชอบของกรมป่าไม้แล้วนะนะแต่เวลาว่าจะขับเคลื่อนโดยงานเดียวเป็นไปไม่ได้เพราะตรงนี้ว่า ประมาณห้าสิบปีมาแล้วเนี่ยมวลชนที่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาก็เข้าใจว่ายังทำได้ฉะนั้นน่ะเราต้องมากำหนดกฎเกณฑ์ว่าพื้นที่ตรงไหนในตรงนี้ที่สามารถทำได้อยู่ได้หรือจะสร้างแบบไหนนะครับ แล้วก็ตรงไหนจะคงไว้เป็นป่าเพื่อให้เขาเรียกว่ายึด ไม่ให้ดินพังทลายลงไปลงชั้นล่างนะเพราะตรงนี้เป็นภูเขาสูงชันนะพันกว่าเมตรนะครับตรงนี้เป็นพื้นพื้นที่ลุ่มน้ำชั้น
ค่ะ
หนึ่ง เอ ที่ไม่สามารถออกเอกสารสิทธิ์ได้นะครับตรงนี้รับรองเลยไม่มีโฉนดนอสารต่างๆไม่มีนะครับ
บางคนอาจจะมีการแอบอ้างว่ามีตรงนี้
แอบอ้างเป็นไปไม่ได้ครับเพราะปีศูนย์เก้านั้น สองพันห้าร้อยเก้านั้นมีมติคณะรัฐมนตรีและประกาศพื้นที่ตรงนี้เป็นป่าไม้ถาวรเขตป่าไม้ถาวรนั้นประกาศไปทั่วประเทศรวมทั้งพิษณุโลกเพชรบูรณ์ตรงนี้ด้วย คำว่าป่าไม้ถาวรคือไม่สามารถออกเอกสารสิทธิ์อะไรได้นะครับ
ค่ะแล้วก็
ปิดเลยฮะเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
เรื่องราวในวันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายนะคะเป็นปัญหาระดับชาติที่พวกเราคนไทยทุกคนเนี่ยต้องร่วมด้วยช่วยกันในการแก้ไขเพียงลำพังแค่กรมป่าไม้และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะเราเนี่ยเป็นประชาชนองค์กรใหญ่เราต้องร่วมด้วยช่วยกันค่ะถ้าอย่างนั้นลูกหลานไทยในอนาคตจะไม่รู้จักเลยว่าป่าไม้เป็นยังไงสัตว์สงวนหน้าตาเป็นยังไงพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ต้นน้ำธรรมชาติเราจะมาโทษว่าอะทำไมฝนไม่ตกอากาศแปรปรวนเพราะอะไรเพราะว่าน้ำมือมนุษย์เราทำร้ายธรรมชาติธรรมชาติก็จะกลับมาทำร้ายเราอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะเพราะว่ามันเป็นการทำร้ายอนาคตของโลกและก็ทำร้ายตัวเราเองด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการมากๆที่ให้เกียรติกับรายการรอบภูมิภาค
ครับครับขอบคุณมากครับ ครับ
มาให้ความรู้กับประชาชนนะคะแล้วก็พูดถึงการดำเนินงานของกรมป่าไม้ในการดำเนินงานทุกทิศทางในการที่จะทวงคืนผืนป่าเพื่อประเทศชาติเพื่อคนไทยของเราทุกคนค่ะสำหรับวันนี้น่าจะได้เพราะว่าหมดเวลาของรายการรอบภูมิภาคแล้วดิฉันพร้อมผู้ร่วมรายการและก็ทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน และในครั้งต่อไปดิฉันจะพาคุณผู้ชมนั้นไปพบกับเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจที่จังหวัดไหนต้องติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ